ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวคือป้าเอ๋ยก่อนเนาะ วันนี้มาโบสถ์ตัวเป็นๆนะครับอ่ะลุกขึ้นเลยป้าอยู่อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย มีกะ อ่ะมีก็ไม่ไม่มีแล้วครับ
อย่าสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัวในโลกที่อาจเป็นสนิมและที่แมลงกินเสียได้ และที่ขโมยอาจขุดช่องลักเอาไปได้ แต่จงสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัด และที่ไม่มีขโมยขุดช่องลักเอาไปได้ เชิญเพลงพิเศษค่ะ
แม่บ้าน แม่บ้าน แม่แล้ว
เรา เป็น เราเป็น แม้เกลือและแสงสว่างความรักอย่าได้จืดจางยืนลงเหมือนดังถ่านไฟก้อนเดียว รักพระเจ้าสุดใจแน่เชียวเพื่อนบ้านก็จงแลเลี้ยวรักเขาเช่นเดียวกับรักตนเอง เราเป็นแขนงแห่งเถาองุ่น พระเจ้าจะคอยค้ำจุนอวยพรให้คุณเกิดผลมากมาย แม้ไกลห่างพระองค์เมื่อใด ยิ่งใหญ่ไม่มีความหมายแต่ทิ้งเผาไฟถ้าไม่เกิดผล จงจำพระคำสอนสั่ง ให้เราเฝ้าคอยระวังชีวิตเหมือนดังอยู่กลางคลื่นลม แม้ วันใด ใจ โลก เราพื้นแห่งโลกทั้งโลกก็รอพระช่วยให้เรากลับมา เขียวคงแม้วางอยู่อย่างเปล่าดาย ทุ่งนาสุดเฟืองมากมายคนงานหญิงชายจะไปไหน กัน พระ ทรงเรียกคอยหาทุกวัน ข้าวดีจะเก็ เกี่ยวนั้นก็คอยทุกวันให้ท่านเกี่ยวไป เราเป็นเม็ดเกลือแห่งแสงสว่าง ความรักอย่าได้จืดจางเย็นลงเหมือนดังถ่านไฟก้อนเดียว รักพระเจ้าสุดใจแน่เชียว เพื่อนบ้านก็จงแลเลี้ยวรักเขาเช่นเดียวเหมือนรักตนเอง เราเป็นแขนงแห่งเขาองุ่น พระเจ้าจะคอยค้ำจุนอวยพรให้คุณเกิดผลมากมาย แม้ไกลห่างพระองค์เมื่อใด ยิ่งใหญ่ไม่มีความหมายแต่ทิ้งเขาไปถ้าไม่เกิดผล จงจำพระคำสอนสั่ง ให้เราเฝ้าคอยระวัง ชีวิตเหมือนดังอยู่กลางคลื่นลม แม้วันใดใจลง พระคืนแห่งความช้ำชมขอพระคริสต์ช่วยให้เรากลับมา เขียวคงนั้นบางอยู่อย่างดาวดายทุ่งนาสุขเหลืองมากมาย คนงานหญิงชายจะไปไหนกัน พระทรงเรียกคอยหาทุกวัน ข้าวดีให้เก็บเกี่ยวนั้นก็คอยทุกวันให้ท่านเกี่ยวไป เขียวคงนั้นบางอยู่อย่างดาวดายทุ่งนาสุขเหลืองมากมาย คนงานหญิงชายจะไปไหนกัน พระทรงเรียกคอยหาทุกวัน ข้าวดีให้เก็บเกี่ยวนั้นก็คอยทุกวันให้ท่านเกี่ยวไป เอเมน
ทรัพย์ด้วยกันครับ ขอบคุณพระเยซูคริสต์สำหรับเช้าวันนี้ที่พี่น้องทั้งหลายได้นำทรัพย์ที่พระเจ้าทรงประทานให้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เขาได้นำส่วนหนึ่งมาถวายพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงพระพรสำหรับทุกๆคนทุกๆมือที่ถวายให้เขาได้รับพระพรทางด้านสติปัญญาทางด้านสุขภาพร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างและขอนำขอฝากทรัพย์ส่วนนี้ให้พระองค์ทรงนำให้เกิดผลในคริสตจักรด้วยขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ขอบคุณพระเจ้านะครับ เดี๋ยวจะนั่งแล้วก็จะยืนขึ้นอีกเนาะ <laughs> ก็เลยว่าอยากให้เรา เปิดในพระวจนะคำของพระเจ้านะครับเราจะให้เกียรติพระวจนะของพระเจ้า และเราจะอธิษฐานและก็จะนั่งด้วยกันนะครับ โอ้สีแดงไม่ค่อยเห็นเนาะจาง ขอบคุณพระเจ้านะครับ ใน ในพระธรรม โอเคดีอยู่ครับดีอยู่ครับความสว่างของคอมพิวเตอร์นี้ <laughs> ขอบคุณพระเจ้านะครับข้อแรกที่เราจะ ฟังพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้เป็น กันดารวิถีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่สิบห้าถึงยี่สิบนะครับ หนังสือกันดารวิถีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่สิบห้าถึงยี่สิบนะ เพราะว่าในเช้าวันนี้เป็นวันที่เราจะ เลือกศิษยาภิบาลนะก็เลยอยากจะนำเรื่องของการเป็นผู้นำนะมาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับ เราจะอ่านด้วยกันนะครับ พระคัมภีร์ได้กล่าวอย่างนี้ว่าโมเสสกราบทูลพระเจ้าว่า ขอพระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งจิตวิญญาณมนุษย์ทั้งปวง ทรงแต่งตั้งชายผู้หนึ่งไว้เหนือชุมนุมชนนี้ ผู้ซึ่งจะเข้านอกออกในต่อหน้าเขา ผู้ซึ่งจะนำเขาเข้าออก เพื่อว่าชุมนุมชนของพระเจ้า จะมิได้เหมือนกับฝูงแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยง และพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงนำโยชูวาบุตรนูนผู้มีพระวิญญาณอยู่ภายในเขา จงเอามือของเจ้าวางบนเขา ตั้งเขาไว้ต่อหน้าเอเลอาซาปุโรหิตและต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมด และเจ้าจงกำชับเขาต่อหน้าชุมนุมชนเจ้าจงให้เกียรติยศอย่างของเจ้าแก่เขาเพื่อให้ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดเชื่อฟังเขาเอเมนให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเยซูคริสต์เจ้าขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้เราอยู่ในสถานนมัสการต่อพระพักตร์ของพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าอย่างยิ่งสำหรับการทรงนำและพระเมตตาของพระเจ้าที่อยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายตั้งแต่ต้นจนเวลานี้พระเจ้าและเวลานี้เป็นเวลาที่สำคัญที่พระองค์จะตรัสกับข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระเจ้าได้โปรดสำแดงขอพระเจ้าได้โปรดนำข้าพเจ้าที่จะกล่าวถ้อยคำของพระองค์ที่จะสัมผัสจิตใจใช้พี่น้องได้เข้าใจถึงแผนการและถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าโอ้พระเยซูเพื่อประชากรของพระเจ้าจะเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์และยอมรับแผนการของพระเจ้าและเข้าใจถึงความรักของพระองค์ที่มีต่อข้าพเจ้าทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ในเวลานี้ในพระนามพระเยซูเอเมนขอเชิญพี่น้องนั่งได้ครับ ขอบคุณพระเจ้าให้เกียรติกับ พระเยซูคริสต์ให้เกียรติกับศิษยาภิบาลนะครับ ให้เกียรติกับท่านประธานให้เกียรติกับผู้รับใช้ ผู้ปกครองนะมัคคนายกและก็พี่น้องสมาชิกคริสตจักรทุกท่านนะครับขอบคุณพระเจ้า ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกท่าน คงอยากให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของท่านตรงเวลาใช่ไหมครับ <laughs> บางท่านอาจจะไม่สบายเจ็บหัวโอ้พระเจ้าในเวลานี้ขอพระองค์รักษาและเรามักจะคาดหวังว่าขอพระเจ้ารักษาทันทีในเวลานั้นหมายความว่าตรงเวลาที่เราขอต่อพระเจ้านะครับ เช่นเดียวกันนะครับผมเชื่อว่า พระเจ้าก็คาดหวัง สมาชิก ศิษยาภิบาลก็คาดหวัง โดยเฉพาะพระเจ้านะครับคาดหวังให้เราที่จะ ตรงเวลา หรือสัตย์ซื่อหรือซื่อสัตย์ต่อพระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานไม่ไม่ว่าจะเป็นการมาโบสถ์เพื่อนมัสการพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อ เวลาที่ท่านอธิษฐานขอต่อพระเจ้าไม่ว่าจะความเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นปัญหานะพระเจ้าก็สัตย์ซื่อที่จะมาตรงเวลาทันเวลาแน่ๆเลยเอเมน ฉะนั้นขอให้เราสัตย์ซื่อที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าในทุกครั้งที่เรามีโอกาสเข้าไปสู่นะครับเอเมน ในเช้าวันนี้นะครับผมอยากจะพูดถึง การเป็นผู้นำหน้าแรกเมื่อสักครู่นี้นะครับที่พี่เกต ท่านได้เปิด ไปแล้วตรง หน้าแรกเลยนะครับบทเรียนจากการเป็นผู้นำของโมเสสนะครับเราจะเรียนรู้ด้วยกันเกี่ยวกับการเป็นผู้นำของโมเสสนะครับเพราะว่าโมเสสเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะในอิสราเอล ซึ่งพระเจ้าพระองค์ได้ ตรัสอย่างนี้นะครับ <laughs> ขอบคุณพระเจ้านะครับ อ่ะโอเคนะครับ พระเจ้าได้เป็นพยานว่าโมเสสเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในอิสราเอลนะและก็ พระองค์ได้ตรัสอย่างนี้ในจาริตบัญญัติบทที่สามสิบสี่นะครับข้อที่สิบถึงสิบสองนะครับบนจอเราจะเห็น คำยกย่องของพระเจ้าต่อโมเสสผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในอิสราเอลนะครับซึ่งเราสามารถอ่านได้นะครับ ตั้งแต่วันนั้นมาก็ไม่มีผู้เผยพระวจนะคนใดเกิดขึ้นในอิสราเอลเสมอโมเสส หมายความว่าตั้งแต่ก่อนหน้านั้น ก็ไม่มีใครที่เสมอเหมือนโมเสสเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่มากดีมากดีที่สุดนะฮะ ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงรู้จักหน้าต่อหน้าหมายความโมเสสเป็นผู้ที่พระเจ้ารู้จักท่านอย่างดีโมเสสรู้จักพระเจ้าและพระเจ้าก็รู้จักโมเสสอย่างดีนะครับไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนท่านในเรื่องหมายสำคัญและการอัศจรรย์ ฤทธิเดชของพระเจ้าที่ใช้กระทำด้วยมือของโมเสสนั้นก็ยิ่งใหญ่มากและก็ไม่มีใครเหมือนท่านอีกเลยนะทะเลแดงก็ถูกแยกออกนะด้วยมือของโมเสสภัยพิบัติต่างๆก็เกิดขึ้นด้วยมือของโมเสสประทานมานาอาหารน้ำการช่วยทุกอย่างการปกป้องอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารทั้งหมดก็ด้วยมือของโมเสสเนี่ยฉะนั้นเนี่ย พระเจ้าจึงได้ยกย่องโมเสสว่า ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนท่านในเรื่องหมายสำคัญและการอัศจรรย์นะครับซึ่งพระเจ้าใช้ท่านได้กระทำในแผ่นดินอียิปต์ต่อหน้าฟาโรห์และต่อบรรดาข้าราชบริพารของฟาโรห์และต่อแผ่นดินของท่านทั้งสิ้นและในเรื่องอำนาจยิ่งใหญ่และกิจการอันน่าเกรงกลัวและใหญ่โตซึ่งโมเสสกระทำในสายตาของคนอิสราเอลทั้งปวงนะขอบคุณพระเจ้านะครับผู้นำที่ เรา ได้เคารพและรักและก็ ให้เกียรติท่านมาโดยตลอดอาจารย์สุทัศน์กับภรรยาของท่านเป็นเวลาแปดปีที่ได้ทำงาน ท่ามกลางเรานะ ท่านจะ ยกย่อง ก็ได้หรือพระเจ้าทรงยกย่อง เหมือนกับโมเสสที่พระเจ้าทรงยกย่อง เราก็สามารถกระทำได้นะครับเพราะว่าเป็นผู้นำที่พระเจ้าทรงให้เกียรติและก็ยกย่องท่านนะขอบคุณพระเจ้านะครับ ดังนั้นเนี่ยในเช้าวันนี้ผมอยากจะ นำบทเรียนเกี่ยวกับโมเสสว่าโมเสส มีใจอย่างไรโมเสสเป็นคนอย่างไรพระเจ้าจึงให้เกียรติพระเจ้าจึงเลือกสรรพระเจ้าจึงใช้ท่านตลอดสี่สิบปีในการนำชนชาติอิสราเอลนะในเช้าวันนี้ผมอยากจะแบ่งปันให้พี่น้องรู้ว่าโมเสสมีวิญญาณมีจิตใจอย่างไร ต่อ ชนชาติอิสราเอลนะครับ หน้าต่อไป